เครียดหนักจนนอนไม่หลับ คิมเบอร์ลี่ กลัวงานแต่งล่ม หลังยอมรับว่ามีปัญหากับหมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่เจ้าสาวคนสวย คิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส มาโปรโมทละครเรื่อง หมอหลวงที่ช่อง สาม ปิดท้ายยังได้เผยถึงการเตรียมงานแต่งของตนเองกับว่าที่เจ้าบ่าว หมาก ปริญ ว่าตอนนี้เตรียมไปถึงขั้นไหนแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงานแต่ง ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ คืองานที่เมืองนอกอีกประมาณ หก เดือน รู้สึกว่าชุดก็ยังไม่เสร็จ ดีไซน์ของงานก็ยังไม่เสร็จ ทีมก็ยังไม่ได้เลือก การ์ดก็ยังไม่เสร็จ เนี่ย ถึงได้แบบพอคิดๆแล้วมันก็ปี๊ด ตั๋วก็ยังไม่ได้จอง มันค่อนข้างที่จะหนักเลยค่ะ แต่คิมมี wedding planner ที่นู่น แล้วด้วยความที่เขาเป็น wedding planner เขาก็คงรู้ไทม์ไลน์มากกว่าเรา จัดที่ประเทศไหน ขออีกสองเดือนเดี๋ยวคิมบอก แต่เป็นโซนยุโรปค่ะ ที่เลือกประเทศนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่สวย อากาศก็ดี แล้วเราแค่อยากมีโมเมนต์ที่อยู่กับครอบครัวจริงๆ แล้วก็เพื่อนที่สนิทจริงๆ ก็จะมีครอบครัวจากฝั่งอเมริกาและฝั่งเยอรมันมาด้วยค่ะ ถามว่าเรามีภาวะเครียดกับงานแต่งยังไงบ้าง คิมเบอร์ลี่ตอบว่าไม่ถึงกับสติแตก แต่ว่ามันจะมาเป็นช่วงๆ มันจะรู้สึกว่าไม่ทัน เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้ เวลามันผ่านไปเร็วมาก ละครเรื่องหนึ่งก็ปีหนึ่งแล้ว กว่าจะถ่ายเสร็จ เราเลยรู้สึกว่าหกเดือนมันน้อยมาก ที่ผ่านมาคิมถ่ายละครสองเรื่องมาตลอด แล้วก็กำลังจะเปิดหนังด้วย แล้วก็มีถ่ายรายการ ทำงานเยอะมาก ปีหนึ่งที่ผ่านมา มันเลยไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรเลยค่ะ เรามีเวลาช่วงไหนที่ทบทวนอยู่กับตัวเองในแต่ละวัน คิมเบอร์ลี่ตอบว่าช่วงเช้าค่ะ แล้วก็มีช่วงที่นอนไม่หลับด้วย ช่วงที่หาวิลล่า เพราะคิมเป็นคนจัดการทุกอย่างเองหมดเลย แล้วก็หาราคาที่มันโอเคด้วยค่ะ ชุดแต่งงานที่ใช้ในงานต่างประเทศมีกี่ชุด ที่ต่างประเทศสองชุดค่ะ ในไทยถ้ารวม after party ก็สามชุด งานในไทยจะเป็นเดือนพฤศจิกายนค่ะ มีเวลาอยู่ในไทยเคลียร์ได้ ทุกคนยังพอช่วยเราเต็มที่ ก็ได้รับเกียรติจากพี่ก้องปิยะมาทำให้ด้วยค่ะ เวลาเรากังวลหรือเครียด หมากรับรู้ไหม คิมเบอร์ลี่ตอบว่า รู้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรใดๆ ไม่สนใจเลย เอาจริงๆเพิ่งมีปัญหาไปด้วยค่ะ คือเราบอกว่าช่วยเลือกหน่อยได้ไหม เราก็อยากให้มีส่วนร่วมเนอะ แต่เราก็รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกเองอยู่ดี แต่เราก็อยากให้เขามีส่วนร่วมในการคิด ช่วยออกความคิดนิดหนึ่ง